ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที สถานีบางไผ่ประตูสี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่คลองบางหลวงนะครับ เป็นตลาดน้ำแล้วก็ไปดูบรรยากาศไปให้อาหารปลากันนะครับ มีคนขอมาว่าให้มารีวิวเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างในนี่นะครับ ถ้าใครมาด้วยรถไฟฟ้าให้มาลงที่ประตูสี่สถานีบางไผ่นะครับ ลงมาเสร็จปุ๊บเดินไปฝั่งด้านนี้ ไปตรงเพชรเกษมยี่สิบนะครับ เพื่อที่เราจะไปนั่งรถวินมอเตอร์ไซค์เข้าไปที่ตลาดกันนะครับ ถ้าใครขยันก็เดินได้ ถ้าใครไม่ขยันก็นั่งรถวินมอเตอร์ไซค์เหมือนเรา เฮ้ย มีทุเรียนด้วย ทุเรียนลูกเล็กๆตรงนี้ ผลมงผลไม้เยอะแยะ ผักอะไรก็มี ตอนนี้เป็นตลาดน้ำเขาก็จะเปิดแบบเสาร์อาทิตย์นะครับ เราต้องมาวันเสาร์กับวันอาทิตย์ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่า เป็นยังไงบ้าง นี่ด้านหน้าเราจะเป็น เพชรเกษม ยี่สิบนะครับ หน่อยเดียว เนี่ยมีวัดหลายวัดเลย วัดคูหาสวรรค์วรวิหารนะครับ วัดทองสารงามนะครับ วัดกำแพงบางจาก แล้วก็ตลาดน้ำคลองบางหลวงนะครับ ถึงแล้วนะครับทุกคนตลาดน้ำแต่ว่าก่อนที่จะไป ทำบุญเราก็เออ <laughs> ก่อนที่จะไปวัดตลาดน้ำเราก็จะมาทำบุญกันก่อนนะนี่เลย อุ้ย อุ้ยทำไมมันโอ้มันร้อนมากอ่ะมันร้อนถึงขนาดว่า ยังไม่ได้ลงเลยละลายแล้วเนี่ย ไหนอะ ของฉันเกิดปีชวดนะครับ น้องน้องหนูอยู่ไหนอะอันนั้นคือหนูอะ ไหนคือหนูอะ นี่เลยทุกคนปีชวดของเราปีชวดนะครับผู้ที่เกิดพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า สองสี่หกเจ็ด สองสี่เจ็ดเก้า สองสี่เก้าหนึ่ง สองห้าศูนย์สาม สองห้าหนึ่งห้า สองห้าสองเจ็ด สองห้าสามเก้า สองห้าห้าหนึ่ง นี่ ขอยอดของ ดอกไม้ก่อนนะครับทุกคน เรียบร้อยแล้วก็ ธูปสามเทียนหนึ่ง แล้วก็ดอกไม้ ไปไปทำบุญก่อนที่จะไปให้อาหารปลาแล้วก็มาทำบุญฝั่งด้านนี้ก่อน นี่วัดนี้มาประมาณ สามครั้งได้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็น ปิดทองหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อหลวงปู่พูน อดีตเจ้าอาวาสนะครับ ถอดรองเท้าก่อน นี่เป็น หลวงปู่หลวงพ่อบ้านแหลมจำลองนะครับสาธุ หลังจากทำบุญเรียบร้อยนะครับนี่เลย มีอาหารปลา มีร้านน้ำร้านอาหารปลาฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น โซนที่เป็นตลาดน้ำนะครับมีตลาดต้องชม นู่นทุกคน วัดปากน้ำนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญอยู่ฝั่งด้านนู้นอันนั้นก็จะเป็นทางที่เราเดินมานะครับ มีวัดต่างๆ อันนี้ เนี่ย ทาง คลองบางหลวงอันนี้บ้านศิลปินนะครับ นี่เรา มาเดินมาจะพังไหมเนี่ย เรามายืนอยู่ตรงนี้ได้ อันนั้นคือ กิ่งไม้ กิ่งไม้หรือว่าฉลามเอ้ยหรือว่าจระเข้ <laughs> น่าจะเป็นกิ่งไม้ไม่น่าใช่จระเข้นะ อืม อันนี้เป็นแบบชุมชนริมน้ำจริงๆนะครับ บรรยากาศดีมากเลย อันนี้คือเดินไปอีกหน่อยนึงอ่ะไม่ไกลมากก็ถึงวัดปากน้ำภาษีเจริญแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพามาชม วันนี้คนน่าจะเยอะนะเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่เรามานะเพราะว่าเขาก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะ ดูกันดีกว่า โอ้ยนี่ โอ้ย เงียบมากเลยช่วงนี้ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับมีร้านกาแฟ อันนี้เป็นจุด นี่ จุดที่เขามาถ่ายรูปกัน มีแบบวาดรูปมีร้านกาแฟ ต่างๆอยู่นะแล้วก็ มีแบบทำกิจกรรมทำสร้อยข้อมือ อันนี้มานั่งเล่นนั่งแบบชิลๆฝั่งด้านนี้ได้นะครับ อ๋อด้านนี้ก็ ด้านใน ถ้าเป็นช่วงก่อนหน้านี้เขาก็จะมีเป็นแบบ หุ่นละครเล็กนะต้องย้อนไปดูคลิปก่อนหน้าที่เราพามาก็จะมีหุ่นละครเล็กแสดงแต่ว่าช่วงนี้ เอ่อไม่มั่นใจว่าวันนี้จะมีหรือเปล่าเพราะว่า นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่ โอ้ อาหารปลา นี่อาหารปลาเยอะมาก สีสัน ถุงละหนึ่งร้อย อันนี้ก็ เป็นร้าน อ่ะของกิน โอ้เยอะมาก เก่า ของเก่าเป็นแบบบรรยากาศอ๋อบ้านของเล่นนะครับ ก็จะมีเป็นถาดเป็นอะไรแบบนี้ เนี่ย เต็มเลย บ้าน บ้านเก่าไม่จริง นี่ด้านนี้ มีของกิน อืม โอ้โหนี่ แกลเลอรี่ ด้านในก็มี ของขายเป็นแบบเล็กๆน้อยๆนะ เดินไปดูด้านนี้ ให้อาหารปลา นี่ อันนี้ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับศิลปะสอนวาดภาพจากสารต่างๆนะครับ เนี่ยด้านใน นู้ คลองบางหลวง ก็จะเงียบๆหน่อยหนึ่งนะ ช่วงนี้ไม่ได้คลึกครื้นเหมือนสมัยเก่า สมัยก่อน เนี่ย ประมาณนี้ โอ้ยด้านนู้นเป็น น่าจะเป็นแบบร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้นะครับ ร้านข้าวอยู่ฝั่งด้านนู้น อันนี้ก็มีอาหารปลาเนี่ยอาหารปลาอาหาร ขนมปัง อืม สุดทางละ อ๋อด้านนี้ มีแบบ ร้านเล็กๆอยู่ด้านนี้ คาเฟ่นะ ครับ อ๋อ นี่ มานั่งเล่นตรงนี้ได้นะคาเฟ่ตรงตรงนี้คนไม่เยอะด้วยนะ เนี่ยนั่งให้อาหารปลา นั่งดูบรรยากาศชิลๆโบราณโบราณ บ้านติดริมน้ำก็ดีอย่างเงี้ยเนาะ สนุกดี นั่งเล่นแบบดูปลาดูเรือ โอ้นี่ ตรงนี้แบบอาหารปลาเยอะมาก มีมะม่วงด้วยมะม่วงมะม่วงตากแห้ง ร้านน้ำอะไรแบบนี้ครับอ๋อถ้าเดินมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ท่าเรือละ เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน โอ้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นวัดนะครับ ประมาณนี้ อยากให้ดู แต่เดี๋ยวเราไปนั่งดื่มกาแฟที่บ้านศิลปินกันดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไป บ้านศิลปินนะครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันดีกว่า อันนี้จะเป็นขนมปังยี่สิบบาทนะครับ ไปดูก่อน หาเงินกัน ตรงนี้เป็นบ้านของเล่นนะครับ ที่เราผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวพามาดู เนี่ยมีแบบ อย่างนี้ด้วย ดูเยอะแยะเลย มีเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ปิ่นโต สองร้อยห้าสิบบาทครับ สองร้อยแปดสิบแล้วแต่นะ เล็กๆน่ารักน่ารัก เต็มเลยทุกคน เนี่ยมีรถ ปิ่นโต จานชาม แก้ว โอ้โห โบราณ ออกแนวของโบราณโบราณ น่ารักน่ารัก เนี่ย สามารถซื้อได้ อันนี้เป็นถัง โอ้โห ถังแบบโบราณมากเลยเนี่ย ใส่สมัยก่อน ใส่แบบน้ำแข็ง ใส่น้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มีรถมีอะไรแบบนี้ด้วย นี่ตรงบริเวณบ้านของเล่นนะครับ ข้างๆก็จะเป็นคาเฟ่เนี่ย มีคาเฟ่อยู่ด้านนี้นะ ด้านข้างเนี่ย ก็จะสามารถซื้อเป็นแบบน้ำเนี่ย กาแฟบางหลวงนะครับ ก็คือ มีแบบซื้อน้ำซื้อน้ำปั่นอะไรเนี่ย มีผลไม้ชากาแฟ สตรอเบอรี่ บ้านเก่ายะทวดครับ อยู่ข้างๆกับบ้านศิลปินเลยนะ มีแบบเยอะแยะ ถ้าถุงนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ห้าสิบบาท อ่ะ มีถุงแบบนี้ด้วย ถุงเล็กๆอย่างนี้ก็มี อันนี้ก็ถุงถุงละหนึ่งร้อย ถุงใหญ่ๆ อันนี้ก็หนึ่งร้อย นี่ หรือว่าถ้าซื้ออย่างนี้ก็ถุงละยี่สิบนะครับ ขนมปัง ประมาณนี้ ตอนนี้ บรรยากาศดีมาก นี่เราซื้อเป็นถุงละยี่สิบนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะ ให้อาหารปลา มีแบบนี้ด้วย อืม คลองบางหลวง หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ สวยอะ ส่วนมากก็ มีเปิดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะเงียบเหงากว่า ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ก็ยังโอเคอยู่นะ ช่วงนี้ก็ยังมีคนมาอยู่ เป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ครับ คนนี้เดี๋ยวจะให้ดู มีรู้สึกจะมีเรือมา เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเรือ อืม โอ้ย เรือมาทุกคนเรือมา <laughs> มานั่งดูเรือ เนี่ย แต่ก่อนนะมันจะเป็นเรือแบบเนี้ย ก็คือพานักท่องเที่ยวพาชาวต่างชาติ เอ่อ ท่องเที่ยวตามคลองบางหลวงอะไรแบบนี้นะครับ ไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้คือนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ชาวต่างชาติก็ไม่มีนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้แบบให้บริการเหมือนสมัยก่อนนะครับ ปลาปลาตรงนี้คือสบายเลยใครมาก็มาให้อาหารตรงนี้เพราะว่ามีร้านขายขนมปังกับร้านขายอาหารอยู่ตรงนี้นี่เลยหอมมากเลยอะ <laughs> เอาไอติมใส่นะแล้วก็นั่งกัดกินนะกินไปด้วยแล้วให้ปลาไปด้วย <laughs> ไป โอ้โห ไป โอ้โห ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไป ดู ขนมปังของเรา ไป ลมมันต้านมา โอ้โหโอ้ยปลาเผือกปลาเผือกมีปลาเผือกอยู่ตัวนึงอ่ะให้ปลาเผือก โหไป นู่นไปนู่นแล้วลอยไปนู่นแล้ว เยอะมาก ไป แม่ปลาบู เอื้อย เอื้อยมาให้อาหารแม่ปลาบู เอื้อยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เอื้อยอันนี้เมื่อย เมื่อย เมื่อยมาให้อาหารแม่ แม่สวาย เมื่อยมาให้อาหารแม่สวายแล้ว ไม่ใช่เอื้อย โอ้ยหมดแล้วอ่ะ ยี่สิบบาทหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วหนูหมดแล้ว โอ้ โอ้โห หมดแล้วหมดถุงเลย ให้กี่บาทจะอิ่มกันนะ โอ้โห เยอะมากเลยทุกคน บรรยากาศเย็นมากเลยเนี่ยเอาเสื่อมาปูนอนตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย ร้านเนี้ยร้านนี้ตรงเนี้ยกาแฟบางหลวงเนี่ยเขาจะมีแบบกาแฟมีน้ำปั่นมีให้อาหารปลาตรงนี้ด้วยใช่ป่ะ เอาเสื่อมาปูนอนแล้วก็ให้อาหารปลาทีละเม็ด น่าจะประมาณสองอาทิตย์หมด <laughs> โอ้ยเย็นสบาย นั่งอยู่งี้สักชั่วโมงหนึ่ง ไม่ต้องไปไหนเว้ยเนี่ยมีต้นไม้ด้วย มีแคคตัสมีกระบองเพชรอะไรต่างๆนานา ให้ดูป่า ไปแล้ว พอ เราไม่มีของที่อยากได้ก็ไปแล้วเหรอ ใช่สิ อืม ดูบรรยากาศฝั่งด้านข้าง ลมเย็นสบายบ้านติดคลองก็บรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับบรรยากาศดีมากเลย นี่ อันนี้คืออยู่ตรงกลางบ้านศิลปินนะครับ ตอนนี้มันก็จะเป็นแบบ คล้ายๆว่าเป็นจุดปักอาณาเขตของวัดนะครับว่าวัดอาณาเขตตรงไหนอันนี้คือจากที่ครั้งที่แล้วที่มานะเขาก็จะมีแสดงแบบหุ่นละครเล็กตรงบริเวณด้านนี้นะครับอันนี้สามารถที่ไปดูคลิปก่อนหน้าที่พามาได้นะครับอันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูล่าสุดนะว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เนี่ยเขาจะมาแสดงหุ่นตรงนี้เนี่ย ช่วงนั้นก็จะมีคนมานั่งชมตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเต็มเลยแบบคนนั่งชมทั้งต่างชาติคนไทยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีช่วงประมาณบ่ายๆนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบขายของ ขาย พวก โปสการ์ดอะไรต่างๆนานา เนี่ยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เหมือนแบบทำเป็น สร้อยข้อมือเนี่ย ทำเป็นงานฝีมือนะครับด้านนั้นก็จะมีของขายอะไรเยอะแยะเลยด้านบนก็จะมีเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับสามารถขึ้นไปชมได้ ประมาณนี้ ด้านนู้นก็มี อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศให้เรานั่ง แบบ ให้อาหารปลา ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกัน นี่ตรงนี้มีโปสการ์ดห้าบาทครับ โปสการ์ด โปสการ์ด <laughs> โปสการ์ดโปสการ์ด วันนี้มีอันนี้ด้วย เป็นแบบเข็มกลัดป่ะ น่ารักมากสวยมาก มวยไทย ถ้าใครสนใจก็มาที่ บ้านศิลปินนะครับคลองบางหลวง สามารถที่จะมาแบบซื้อเนี่ยมีเซรามิกด้วยห้าสิบบาท ต่างๆนานาแบบสวยงามอันนี้บรรยากาศภายในนะครับ เนี่ยสามารถขึ้นไปด้านบนได้นะครับแต่ว่าก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆนะมีสมุดเนี่ย ของฝาก ซื้อเป็นแบบเสื้อผ้า เสื้อ โอ้ น่าเสื้อ นี่ไง จะเป็นเสื้อแบบนี้ อันนี้เสื้อไปดูก่อนว่าเขามีลายอะไรบ้าง เรามาช่วยกันซื้อเนี่ยมีแบบลายน่ารักน่ารักเราไปดูด้านนี้ ไป ยังไงมีเสื้อลายแบบนี้ อ๋อ ขอโทษครับ นี่ เอาลายไหนดี ลาย เอ็ม หืมมันมีแต่ ไซส์ S M S นี่ของเรานะครับ อันนี้จะเป็นมัทฉะน้ำอ้อยนะครับ วันนี้ มัทฉะน้ำอ้อย เดี๋ยวเราลองมาดื่มกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ น้ำอ้อยกับมัทฉะนะครับ อร่อยดี นี่ให้ดูบรรยากาศ ด้านหน้า เดี๋ยวนั่งพักผ่อน สักครู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการมา นั่งพักผ่อนให้อาหารปลาที่ตลาดคลองบางหลวง อุ้ย อุ้ยนู่นนู่น ก็ให้อาหารปลา บรรยากาศ ก็ เหมาะมานั่งเล่นมานั่งพักผ่อนนะครับ มานั่งแบบดื่มชากาแฟอะไรเงี้ย ให้อาหารปลาชิวๆ อยู่ใกล้ๆนั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้ ลง สถานี บางไผ่นะครับ ออกประตูสี่นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามา ทำบุญที่วัดข้างหน้าก็ได้ แล้วก็เดินเข้ามานะครับ นี่บรรยากาศผู้คนก็ทยอยทยอยกันมา เรื่อยๆแล้วนะครับ ริมคลองไปเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกกัน อืมออกมาด้านนอก คลองบางหลวง นี่ตรงนี้ก็จะมี ร้านของฝากต่างๆนะครับ ของกิน อ๋อ เดินออกไปด้านนอกกัน อ๋อ อันนี้มี อะไรไม่รู้ ตอนนี้เราถึงที่สถานีบางไผ่ประตูสี่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ออกมาจาก คลองบางหลวงนะครับ แล้วก็มาที่สถานีบางไผ่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนรถไฟฟ้ากัน เพื่อที่จะกลับนะครับ เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ